การเคลื่อนย้ายพลายศักดิ์สุรินทร์จากพื้นที่กักกันโรคไปยังศูนย์อนุรักษ์ช้างจังหวัดลำปางใช้เวลากว่า สามสิบ นาทีในการเคลื่อนย้ายครับ ซึ่งภาพรวมเป็นไปด้วยความเรียบร้อยพลายศักดิ์สุรินทร์ไม่มีท่าทีตื่นตระหนกแต่อย่างใด สถานที่พักแห่งใหม่ของพลายศักดิ์สุรินทร์จะอยู่ใกล้กับโรงพยาบาลช้างครับ โดยทุกๆเช้าควานช้างจะพามาหาหมอเพื่อตรวจสุขภาพจากนั้นก็จะพาเดินออกกำลังกาย แล้วก็พาเข้าพื้นที่ป่าจนถึงเวลา สิบสี่ นาฬิกา แล้วก็พาเข้ามามัดนะครับ เวลาประมาณ สิบหก นาฬิกา หัวหน้าฝ่ายอนุรักษ์ช้าง ศูนย์อนุรักษ์ช้างไทยสถาบันคชบาลแห่งชาติระบุบอกว่าหลังครบการกักตัว สามสิบ วัน แล้วก็ดูอาการต่อเนื่องอีก เจ็ด วัน พบว่าฝีบริเวณสะโพกมีเนื้อตายลดลง แผลกดทับดีขึ้นส่วนขาหน้าซ้ายมีอาการเหยียดตึง เกร็งผิดรูป คาดว่าน่าจะเกิดจากความผิดปกติของเอ็นกล้ามเนื้อ ส่วนอาการอื่นๆ ก็จะมีการใช้เครื่องมือแพทย์ที่ทันสมัย วินิจฉัยให้ละเอียดอีกครั้งหนึ่งครับ
เวลาที่เขาไม่ต้องรับน้ำหนักเขางอขาได้ แต่เวลาเขายืนเพื่อรับน้ำหนักเนี่ยปรากฏว่ากล้ามเนื้อ position ตำแหน่งของกล้ามเนื้อนั้นมันผิดไป นะฮะฉะนั้นเนี่ยวิธีแนวทางวิทยาศาสตร์เนี่ยอาจจะ ใช้ไม่ว่าจะเป็นอัลตราซาวด์ก็ดีเลเซอร์ก็ดีหรือ เทคโนโลยีใหม่อย่างเช่น magnetotherapy อะไรพวกนี้อาจจะนำเข้ามาใช้นะครับเพื่อเพื่อให้เขาบรรเทาให้เขาสามารถ คืนกลับสู่ภาวะปกติให้เร็วที่สุด
สำหรับการเปิดให้ประชาชนเข้าเยี่ยมชมพลายศักดิ์สุรินทร์ได้เมื่อใดนะครับ เรื่องนี้ผู้อำนวยการสถาบันคชบาลแห่งชาติ องค์การอุตสาหกรรมป่าไม้ระบุบอกว่า ขอให้มีการจัดพิธีเรียกขวัญก่อนประมาณปลายเดือนสิงหาคมนี้ ซึ่งก็อาจจะกำหนดให้ผู้เข้าเยี่ยมชมเป็นรอบรอบละ สองร้อยถึงสามร้อย คนครับ